อ่าสวัสดีทุกคนนะครับอ่าสวัสดีครับ โอเคนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับทุกคนสบายดีนะครับ โอเคเนาะวันนี้ก็ข้อมูลดีมากๆนะทั้งสามช่วงเลยนะครับ ก็แปลๆให้กับเอ่อทุกๆท่านเลยนะครับเนาะก็พีคมากๆครับได้ประโยชน์ได้แนวคิดดีๆมากมาย นะครับ แล้วก็มุกอีกเยอะแยะ <laughs> นะครับ โอเคนะครับ ก็เอ่อใกล้ Buzz Beyond แล้วนะนะครับ เอ่อเดี๋ยวเราจะไปเจอกันนะโอ้โหเวลามันผ่านมาเร็วมากเลยเนาะนะครับเพิ่งเราเพิ่งจบ Buzz Beyond ไปใช่ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเดือนหน้านะครับ ก็มาเจอกันนะ Buzz Beyond ที่วอชิงตันดีซีนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ book บัตรเนาะรีบ book นะครับ จะได้มาเจอกัน นะครับ โอเค แล้วก็ เอ่อวันนี้เนี่ยก็อยากจะแชร์ในเรื่องของ ชุดคำถามค้นหาชีวิตในฝัน นะครับ คือผมว่าบางครั้งเนี่ยนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย นะครับ ใน แอมเวย์นะนะคนที่สำเร็จเนี่ยก็คือคนที่เขารู้ว่าชีวิตเขาต้องการอะไรอ่ะอ่ะเราว่าจริงไหม เนาะเขารู้ว่าเขาต้องการอะไรในชีวิตนะเขามีความชัดเจนนะครับเนาะปัญหาของเรื่องก็คือบางครั้งเนี่ยพอเราทำงานไปเรื่อยๆชีวิตเราอยู่กับงานหรืออยู่กับปัจจุบันในทุกๆวันน่ะนะครับ มันทำให้เราลืมความฝันนะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็ เอ่อไปอ่านบทความหนึ่งมาเนาะก็เลยอยากมันจะอยากจะมาแบ่งปันพวกเรานะครับ เราลองมาตั้งคำถามค้นหาชีวิตในฝันเราดีกว่าไหมนะครับ เอาเรื่องแรกก่อนเลยนะก็คือเรื่องเช้าในฝัน อ่าเช้าในฝันเราเป็นยังไง สมมุติว่าเราลองคิดภาพตามนะเราคิดตามผมนะแล้วลองพิมพ์ตอบมานะใครพิมพ์นะ ขอให้ เอ่อเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนนะครับอ่าใครที่เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วขอให้มีสายงานเบรกเรื่อยๆเยอะๆ ตลอดปีตลอดไป <laughs> โอเคไหมนะครับเอาเช้าในฝันก่อนนะครับถ้าสมมุติว่าเราไม่มีข้อจำกัด เรื่องการเงินแล้วก็เวลา นะครับ เราอยากจะตื่นกี่โมงครับ อยากจะตื่นมาแล้วอยู่ที่ไหน แล้วเราอยากเราอยากจะทำอะไรเป็นอันดับแรกอ่ะลองพิมพ์มาพิมพ์อะไรก็ได้เลย นะครับ เช้าในฝันของเราเป็นยังไงเราไม่มีข้อจำกัดเรื่องเงินเรื่องเวลาอยากตื่นกี่โมงเอากี่โมงก่อนเลย นะครับแล้วก็อยากตื่นที่ไหนด้วย อย่าอย่าบอกว่าอย่าตื่นบนเตียงอันนั้นรู้อยู่แล้วนะครับอยากตื่นที่ไหนอยากอยู่ที่ไหนอ่ะ ตอนนี้อยากอยู่ไหน ตื่นกี่โมงก็ได้ที่หายง่วงอ่าสิบโมงเช้านะครับนี่บอกสิบโมงเช้า สิบเอ็ดโมงนะครับ อ่ามุกบอกสิบเอ็ดโมงครับตื่นตีห้าไปขี่ม้าหลังบ้านเอ้ยโอ้โหสุดยอดนะครับ ตื่นสายแบบสุดวิวภูเขาเห็นหมอกอ่า แล้วอยากตื่นที่ไหนอ่ะลองพิมพ์มาได้ไหมอ่ะที่รีสอร์ท pet friendly โอเคนะครับก็คือ friendly ต่อนักธุรกิจระดับแอมเวย์ระดับเพชรและสูงขึ้นไป <laughs> เอาไม่ให้คนละเพชรคนละเพชรนะครับโอเคนะครับแสดงว่าเป็นคนรักสัตว์นะครับ เออตื่นเก้าโมงที่หาดริมทะเลส่วนตัว นะครับ โอ้โหเป็นไงพวกเราแค่พิมพ์ก็เป็นไง รู้สึกเป็นไงใจฟูไหม แค่พิมพ์ก็รู้สึก happy แล้วไหมเออต้องฝึกฝันบ่อยๆนะ ฝึกจินตนาการนะครับตื่นเต้นอ่าครับพี่ <laughs> ตื่นเต้นต้องตื่นเต้นทุกวันอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับสุดยอดนะครับ อ่ะ แล้วคำถามที่สองเนาะวันธรรมดาในฝันของเรานะครับเวลาส่วนใหญ่ของวันธรรมดาของเราอะถ้าเงินกับเราจบกันแล้วนะ เราไม่มีข้อจำกัดเรื่องเงินเรื่องเวลาแล้วนะ เวลาส่วนใหญ่ของวันของเราเนี่ย เราอยากใช้ไปกับอะไร อืม อยากใช้ไปกับอะไรครับ ทำงาน <laughs> เป็นคนขยันไง นะครับ หาเงินนะครับทำงาน เดินทาง ท่องเที่ยว เล่นกับลูก เล่นกับ แมว <laughs> ดูซีรีส์อ่า นะครับมีอะไรไหมดูแลสุขภาพออกกำลังกายเล่นกีฬามีไหมมีไหม กินเค้กจากเชฟดังๆ อืมนะครับ โอเคนะครับ ศึกษาอะไรใหม่ๆอ่าอะไรเงี้ยเป็นต้น คำถามที่สามเนาะคนรอบตัวนะครับ เราอยากใช้เวลาร่วมกับใครบ้าง ในชีวิตประจำวัน และเราไม่อยากเจอกับใครบ้าง <laughs> โอเคนะครับอยากใช้เวลาร่วมกับใครบ้างในชีวิตประจำวัน แล้วเราไม่อยากเจอใครบ้างไม่อยากเจอใครไม่ต้องพิมพ์บอกมาเดี๋ยวเจอคนในห้องนี้ซวยเลยนะครับ <laughs> เอาไปว่า เออ อยากใช้เวลาร่วมกับใครครอบครัวแล้วก็แฟนอ่านะครับอยากเจอ upline เอ้ยนะครับเดี๋ยวได้เจอกันนะครับเดือนหน้าได้เจอกันนะครับ มีอีกไหมพ่อแม่ แล้วก็แฟนใช้เวลากับลูก ไม่อยากเจอคน toxic โอเค นะครับอ่ะหลายๆท่านนะอาจจะแบบตอนนี้อยู่อเมริกาถูกป่ะหรือหรือแม้กระทั่งแคนาดานะครับหลายๆท่านครอบครัวก็อยู่เมืองไทยถูกไหม เออถ้าเราเลือกได้อะถ้าเงินกับเวลาเราจบกันเราอยากอยู่กับเขาไหม อ่ะเมื่อวันวันแม่ถูกไหม สำหรับคนที่อ่ะอ่ะคุณพ่อคุณแม่ยังแข็งแรงนะถ้าเราเลือกได้อ่ะเราอยากใช้เวลากับเขามากกว่านี้ไหม อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อ่าเรื่องที่สี่คือเรื่องความรู้สึกเนาะ นะครับ อ่าในเรื่องความรู้สึก แป๊บนึงนะ เออเราอยากให้แต่ละวันของเราเนี่ยรู้สึกยังไง และมีความรู้สึกอะไรบ้างในแต่ละวัน อ่ะพิมพ์มาได้เลยนะครับ เช่นรู้สึกอิสระรู้สึกท้าทายรู้สึกสนุก สบายใจ ภูมิใจ อ่ะเราอยากรู้สึกอะไรบ้างในแต่ละวัน หิว <laughs> อันนั้นรู้สึกตลอดเวลาอันนั้นไม่ต้องพิมพ์อันนั้นรู้สึกทุกวันอยู่แล้วนะครับหิวเนี่ยนะครับ อยากรู้สึกยังไงอยากรู้สึกไงกับตัวเรา สบายใจสนุกสงบ นะครับ มีความสุขโล่งปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องเร่งรีบเออสบายสบายรีแลกซ์อ่าประมาณนี้นะครับแล้วข้อที่ห้าครับ คำถามสำคัญ ทรัพยากรที่เราต้องการครับ ชีวิตแบบเนี้ยที่เราพิมพ์มาทั้งหมดตั้งแต่ข้อแรกเลยนะ เราต้องมีรายได้เท่าไหร่ครับและเราต้องมี passive income เท่าไหร่ อ่ะลองพิมพ์มานะครับ ทั้งหมดที่เราพิมพ์มาตั้งแต่ข้อแรกจำได้ไหม เอาตั้งแต่เช้าในฝันน่ะอยากตื่นที่ไหนอ่ะ อยากตื่นกี่โมงอ่ะ โอเคไหมครับ เอาตั้งแต่วันธรรมดาในฝันน่ะอยากใช้เวลาของของเราอ่ะส่วนใหญ่ไปกับอะไร อยากเที่ยวตลอดเวลา นะครับ อยากอยู่กับครอบครัวนะครับ คนรอบตัวที่เราอยากอยู่ด้วยอ่ะอยากรู้สึกภาคภูมิใจ อยากรู้สึกสบายใจหมดห่วงไร้กังวล นะครับ มีอิสระ อยากทำอะไรได้ทำมีความสนุก ในทุกๆวันอ่ะพิมพ์มาได้เลย แปดพันถึงหมื่นเหรียญอ่ะหกแสน บาทนะครับ โอเค หมื่นสอง นะครับ โอเค เนี่ยครับ คือชุดคำถามค้นหาชีวิตในฝัน คือบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้มานั่งถามตัวเองไงเราชอบบอกเราว่าเฮ้ย เรา เอ่อนึกไม่ออกฝันอะไรอ่ะลองลองกลับไปเขียนดูนะครับ จริงๆเราทุกคนมีความฝันนะไม่ใช่เราไม่มีนะเรามี แต่เราแค่อาจจะไม่ได้แบบมานั่งคุยกับตัวเองแบบเป็นเรื่องเป็นราวนึกออกไหมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็น เอ่อ activity สนุกๆเนาะให้พวกเราได้มาทำกันเนาะธุรกิจแอมเวย์เนาะก็เป็นธุรกิจที่แบบเออ ถามว่าถ้าเราไม่ได้เจอโปรเจกต์เนี้ย ด้วยทรัพยากรที่เรามีตอนนี้นะโอเค ถ้าคุณมีอยู่ในบัญชีประมาณห้าร้อยล้านเนี่ย คุณก็มีตัวเลือกเยอะแหละผมเข้าใจในช่วงที่เศรษฐกิจมัน drop เนี่ยนะครับคุณก็สามารถมีตัวเลือกในการลงทุนได้เยอะถูกไหมแต่ถ้าเราเป็นคนธรรมดาคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานหรือคนที่กำลัง หรือแม้กระทั่งการทำงานแบบหาเช้ากินค่ำเลยด้วยซ้ำเนี่ยนะครับเราเป็นคนที่แบบเป็น self-made เริ่มจากศูนย์น่ะยังไม่ได้มีเงินเป็นร้อยร้อยล้านเนี่ย เราจะทำอะไรให้เรามีรายได้ตามที่เราพิมพ์มา ในระยะเวลาแค่สามปีห้าปี จริงไม่จริง เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งผมผมฟังเอ๊ะรอบไหนจำไม่ได้ละไม่รู้ที่ไทยหรือที่อเมริกานะ ที่พูดถึงเรื่องของการสร้างตัวนะน่าจะที่อเมริกาใช่ไหมโอ้ใช่ปะนะครับ Buzz Inspire นะครับ เขาบอกเอ้ยบัสบัสพรายปะมีใครได้ฟังไหมนะครับ ได้ได้ได้ฟังทุกคนเนาะ เขาบอกว่าเวลาในการสร้างตัวของเราอ่ะมันไม่ใช่สามสี่สิบปีนะ แต่มันคือสิบปี Inspire ใช่ไหมเออเข้างานเยอะจนจนเบลอแล้วจำไม่ได้ <laughs> ว่างานไหนคืองานไหนนะครับ เออ จริงๆแล้วการสร้างตัวของเรามันไม่ใช่สามสี่สิบปีนะอย่างที่เราเข้าใจนะบางคนคิดว่าแบบเฮ้ยตอนนี้ก็ชิวๆอายุยี่สิบกว่าสามสิบยังไม่ต้องไม่ต้องรีบอะไรจริงๆ เวลาสร้างตัวจริงๆของคุณมีแค่สิบปีเพราะอะไรครับเพราะถ้าคุณรวม สุขภาพที่แข็งแรงของพ่อแม่ไปด้วย บางทีคุณจะเหลือเวลาแค่หลักสิบปีนะไม่ใช่หลักสามสี่สิบปีนะ เพราะถ้าเกิดเราจะมีรายได้ระดับนั้นนะที่เราพิมพ์มาแต่คุณกะได้ตอน หกสิบหรือเจ็ดสิบ มันอาจจะไม่ได้ทันช่วง ระยะเวลาที่คุณพ่อคุณแม่ยังแข็งแรงอยู่เราว่าจริงไหม คุณมีเวลาจริงจังตอนนี้แค่สิบปีเท่านั้น โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ต้องรีบครับชีวิตต้องรีบเนาะแล้วถ้ารีบเราต้องทำอะไรนะครับ เราต้องทลายทลายกรอบของการทำ frontline อ่ะเรื่องสุดท้ายนะครับไม่มีอะไรเลยครับกลับมาทำ frontline กัน สิ่งที่ยากที่สุดใน แอมเวย์ คือการทำให้คนอื่นตัดสินใจยากที่สุด ถูกปะ การคาดหวังหรือแม้กระทั่งภาวนา <laughs> ให้คนที่มีอยู่ตัดสินใจลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง เป็นสิ่งที่ยากที่สุดใน แอมเวย์ แล้ว สิ่งที่ง่ายที่สุดใน แอมเวย์ ก็คือเราลงมือทำเองนี่แหละ โอเคไหม อย่างตอนนี้ผมก็ทำทุกทางนะ ในการทำ frontline ผมก็ดิ้นรนอยู่นะ ผมพูดตามตรงนะ ก็ยังไม่ได้เป็นตีเพชรนะ <laughs> ก็อยากเป็นนึกออกปะอยากเป็น founder double อยากเป็น triple อยากเป็น diamond ในตลาดต่างประเทศเพิ่มอะไรเงี้ย ก็ต้องทำอะไรครับ ทำ frontline ทำทุกทางที่ผ่านมาก็ทำร้อยเคสถูกปะนะครับเนี่ยร้อยเคสสามเดือนถูกไหมตอนนี้ก็พยายามหาวิธีการเนี่ยตอนนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่านวัตกรรมว่าทำอะไรไปบ้างโอเคปะมีเดินทักมีแบบกำลังทำ survey ทำอะไรเงี้ยเออกำลังหาวิธีการอยู่ที่มันทำได้โอเคไหมเดี๋ยวทำได้ผลแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังพวกเราก็เหมือนกันนะทำได้ผลแล้วมาบอกด้วย <laughs> นะครับเดี๋ยวอย่ารอผมนะผมก็รอเราเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่ <laughs> มาแชร์กันเออมาแชร์กันทำได้ผลแล้วมาแชร์กันแล้วก็เติบโตไปพร้อมกันโอเคป่ะเนาะอยากสำเร็จกับพวกเราทุกคนอ่ะไปด้วยกันอ่ะจริงๆเราอยู่กันมาขนาดนี้แล้วว่าใช่ไหมวันเฮ้ยมันก็ต้องสำเร็จไปด้วยกันปะวะใช่ป่ะเนาะเนี่ยวันก่อนไปนั่งเปิดรูปดูเจอรูปที่ไปโดด zipline กับวันกับพี่นกอยู่เลยเอออยู่ดีมันเด้งขึ้นมาในมือถือเวลาผ่านไปเร็วมากเลยเฮ้ยเรามากันขนาดนี้แล้วอะก็ต้องไปด้วยกันปะเออนะอันนั้นคือ เอ หกสิบ แป๊บเดียวจะ เอ เจ็ดสิบ แล้วเนี่ยโอ้ยเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทุกคนต้องสำเร็จไปด้วยกันนะครับแล้วก็เจอกันในทุกๆฟังก์ชันเนาะแล้วก็เจอกันที่บัสบิยอนที่อเมริกานะครับโอเคครับสวัสดีครับ